เรื่องของสุขภาพเป็นปัญหาของทุกวัย จริงๆหนูแบบมีปัญหาสุขภาพ เราใช้ร่างกายหนัก เราใช้ความคิดหนักเป็นคนที่นอนแล้วยังคิดวางแผนไปเรื่อยเลยคุณผู้ชมวัยหนุ่มวัยสาว
อ๋อ
ร่างกายมันรับได้ เราไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ
แต่พอย่างเข้าวัย 40 เริ่มฟ้อง สิ่งที่หนูแบบเจอคือไมเกรนอันที่สองวัยทองเข้ามาเยี่ยม
เวลา ค่ะ
บทจะหนาวก็หนาวเหน็บเลย แต่สิ่งหนึ่งที่หนุ่มต้องดูแลคือเรื่องของอาหารเสริม สิ่งที่เพื่อนหนุ่มแบบแนะนำแล้วก็เลือกคือเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศออสเตรเลีย เขาเรียกว่านมผึ้ง AWL Royal Jelly 1650 นั่นหมายถึง 1650 มิลลิกรัม โดสที่เข้มข้นสูง โปรตีนวิตามิน แร่ธาตุอีกหลายชนิด ใช้เวลา 1 เดือนสะบัดร้อนสะบัดหนาว เฮ้ย มันห่างขึ้น มันไม่เป็นทีๆเหมือนเมื่อก่อน มันไม่ตัวแฉะ
ค่ะ
มันไม่หนาวสั่น ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส นอนหลับง่ายขึ้น ตื่นมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่า คลายเครียด คอเลสเตอรอลหนูแบบลดลงนะคะ ระดับน้ำตาลหนูแบบควบคุมได้สบาย
อืม
เป็นเม็ดแบบนี้เป็น softgel กินก่อนนอนวันละ 1 เม็ด มีทั้งหมด 30 แคปซูลหนูแบบรู้สึกแบบสดชื่นสดใส เป๊ะปัง เลี้ยงลูกในวัยขวบ 6 เดือนได้อย่างสบายๆ